ครูบาอาจารย์ก็ท่านก็สอนหมดแล้ว สอนทุกคนทุกอะไร เรามีแต่แอบฟังท่านเนี่ยอะไรจะสอนเกินครูบาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คนที่ท่านไปเห็นก่อนรู้ก่อน ท่านสอนเราก็ต้องเชื่อท่านฟังท่านนะท่านเดินไปก่อนท่านเกิดก่อนนะแต่มันก็มีแซงกันนะธรรมะ ไม่ เรื่องของธรรมะนี่ไม่กำหนดว่าพระใหม่ก็รู้พระเก่าก็ต้องรู้ไม่ใช่นะบางองค์บวชมา 20-30 ปีท่านก็ ยังไม่ได้เคยภาวนาไม่ได้เข้าใจในธรรมะ แต่บางองค์บวชเข้ามาที่เรารู้เราเห็นนะบวชเข้ามาพรรษาสองพรรษาอย่างนี้ภาวนา ก้าวหน้า เห็นสัจธรรมเห็นสัจจะเห็น ความเป็นเอกะของใจของจิต บวชใหม่ๆมันไฟแรงพอได้ 3 4 5 พรรษาไปแล้วคราวนี้กระสุนเริ่มด้านยิงไม่ออกเหนื่อยเพลีย ทำแต่อะไรก็ ไม่ไหวแล้วถ้ามันจะ กระตือรือร้นมันจะกระตือรือร้นในช่วงใหม่ๆนี่แหละช่วงพรรษาสองพรรษาเนี่ยถ้าหลังจากนั้นไป ไม่แต่กระทั่งท่องหนังสือนี่นะท่องสวดมนต์บทสวดมนต์นี่ ยังท่องไม่ได้เลยนะพอนานสัก 3-4 พรรษา5 พรรษาเข้าไปแล้ว ถ้าจะได้ก็ได้พรรษาแรกพรรษาอะไรนี่รีบเข้าไปก็ท่อง ถ้าเลยพรรษาสองพรรษาไปแล้ว ยากมันรู้ทันกัน ระหว่างความขี้เกียจกับ <laughs> ความขยันมันรู้ทันกัน มันเลยไม่ทันกันมันเลยไม่ได้ก็เลยเป็นอุปสรรค ถ้าคนตั้งใจภาวนาส่วนมาก พรรษาแรกสองพรรษานี่ตั้งใจภาวนาเอาแบบเอาเป็นเอาตาย พอ ภาวนา พอเข้าใจในเรื่อง ธรรมะเรื่องอะไรแล้วคราวนี้มันก็เหนื่อยดิ เหนื่อยแล้วคราวนี้มันก็ไม่สวดไม่อยากสวดมนต์ไม่ทวนมนต์ไม่สวดมนต์ก่อน แต่ถ้าสวดมนต์แล้วส่วนมาก ก็จะสวดมนต์เก่งนะท่องพรรษาแรกๆ แต่การภาวนามันจะไม่ก้าว เพราะมันจะมัวแต่ท่องหนังสือ มัวแต่จะเอาตำรับตำราเป็นหลักได้อย่างต้องเสียอย่างการภาวนาเราจะเอาสองอย่างนี้ก็ไม่ได้ พวกที่เป็นมหา บวชมาเรียนมหาแล้วคราวนี้พอ กลับมาภาวนานี่เก่งนะ เขาพูดเขามีหลักการเขา พูดได้ดีเขา รู้เขาเรียกว่ารู้ศัพท์ของ ภาษาที่พูดโดยบาลีไง แต่อย่างพวกครูบานี่บวชเข้ามา ทางจงกรมอย่างเดียวนั่งภาวนาอย่างเดียวก็เรื่องพวกนี้มันจะไม่ค่อยได้เรื่อง สวดมนต์ให้พรอะไร แต่มันก็มีประจำของมันอยู่แล้วล่ะ ให้พรยถานี่ <laughs> มันพอได้อยู่แต่อย่างอื่นมันไม่ได้ไงสวดมนต์ให้พรอะไรอย่างงี้มันให้พรมันพอได้แต่สวดมนต์ พวกหนังสือเก็บตำนาน12ตำนานอะไรพวกนี้ยากมันไม่จำ สวดปฏิโมกข์เหมือนกันสวดปฏิโมกข์นี่ครูบาอาจารย์ท่านก็แนะนำให้สวดพรรษาแรก เร่งเอาพรรษาแรกพรรษาสอง อย่าให้เกินถ้าเกินนี้ปุ๊บ กระสุนมันจะด้าน ความจำมันจะแบบ ไม่ทันมันอาจารย์ท่านถึงบอกว่าเอาพรรษาแรกพรรษาแรก ภาวนาก็ให้เร่งพรรษาแรกนี่แหละถ้าพรรษาแรก ไม่ได้ไปเห็นอะไรก็ขอให้มีหลักจิตหลักใจไว้ก่อนไง คือมีฐานของการภาวนานะพระใหม่เราให้มีฐานมี หลักมีฐานมีคือฐานของจิตของใจฐานที่อยู่ของจิตนี่แหละที่อยู่ของจิตมีที่อยู่แล้วมันก็ สามารถตั้งต้นได้ตั้งหลักได้ ก็เหมือนเราสร้างบ้านสร้างเรือนเนี่ย ถ้าเราไม่ตอกเสาเข็มให้มันแน่นพอเราทำไปมันก็โคลงเคงโคลงเคงก็ไม่มีหลักมีฐานไงการสร้างบ้านการสร้างอะไรทุกอย่างเหมือนกัน ท่านจึงพูดให้เรื่องผ้าใหม่ ให้ต้องขยัน ภาวนาเพื่อจะมีหลักจิตหลักใจเอาตัวรอดได้ ก็ทำปกติที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราก็จำอ่านประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์มานะ อ่านองค์ไหนที่เราชอบท่านภาวนาเราก็ ที่ชอบท่านนั้นเราก็จำมาแล้วก็ไปจินตนาการทำเองวันหนึ่งวันหนึ่ง ก็เดินเราก็ภาวนา ตื่นเช้ามาก่อนจะลุกมาเราก็เดินจงกรมนะ เดินจงกรม เดินจงกรมทีละ30 นาทีชั่วโมงหนึ่งก็แล้วแต่ ก่อนที่จะลงไป ตักบาตรตีหนึ่งตีสองตอนอยู่กับหลวงตานะตอนเช้าหลังจาก ไปบิณฑบาตฉันเสร็จแล้วก็ รีบขึ้นมากุฏิมาผึ่งบาตรผึ่งผ้า แล้วก็เดินจงกรมรอ เดินตรงนี้มันกลางวันมัน อยู่ที่วัด บ่อน้ำพระอินทร์เราไม่ แดดไม่ค่อยร้อนต้นไม้มันพอมีต้นไม้อยู่เมื่อก่อนนี่ก็เดินจงกรมก็เดินวันหนึ่งตากบาตรตากอะไรเสร็จก็เดิน ประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง ถึงไม่เกินเที่ยง จาก8-9 โมงเลยนะ โมงเช้า9 โมงเช้าถึงประมาณเที่ยงเต็มที่แล้วก็ขึ้นเก็บผ้าเก็บบาตรพักขึ้นไปพักผ่อน ผึ่งไว้แล้วก็พักผ่อน แล้วก็สักเที่ยงกว่าๆแล้วก็บ่าย 3แล้วก็ ลงกวาดตาดกวาดอะไรแล้วทำข้อวัดปฏิบัติ ทำข้อวัดปฏิบัติเสร็จร้อยกลับมา ถูศาลาเสร็จร้อยแล้วก็กลับมาก็มาอยู่วัด มาอยู่ขึ้นมากุฏิปุ๊บ ก็มันยังไม่มืด ทุ่ม 2 ทุ่มมันยังไม่มืดเราก็เดินจงกรมรอ เดินจงกรมเดินจงกรมวันหนึ่งนี่ประมาณ6 ชั่วโมงนะ เดินทีละ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง เฉลี่ยแล้วนะ ไม่เกี่ยวกับวันที่มันเดินเดินแล้วสนุกบางทีบางวันเดินสนุกเดินกลางคืนนี่ เดินทั้งคืนเลย วันที่มันเดินสนุกสนุกนะ มันจะเป็นบางวันอยู่ บางวันเดินให้ตายยังไงมันก็ไม่เป็นอะไรมันก็เดินอยู่นั่นแหละเดินก็กำหนด ลมเนี่ย พอลมละเอียดปุ๊บ พอลมละเอียดจิตใจมันละเอียดขึ้นไปมัน ตอนใหม่ๆดูลมอยู่ตอนดูไปดูมาก็มันก็เป็นกลายเป็น ผู้รู้ มันจะรู้อยู่รู้อยู่แล้วก็กลับมาที่ลมลมเข้าลมออกแล้วก็รู้รู้อยู่สองอย่างแค่นั้นแหละ การเดิน จริงๆมันก็มา ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมันมาจาก การที่เราฝึกสตินะฝึกสติตอนแรกที่ดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกก็ วันละประมาณ6 ชั่วโมงเดินก็ เราก็ไม่ได้บอกใครเนาะเดินก็เราก็ไม่ชอบเปิดไฟ
มัน มีความจำเป็นมากไหมครับอาจารย์ที่ต้อง คือเดินจงกรมทุกครั้ง ในการทำกรรมฐาน
ถามว่าจำเป็นไหม มันก็จำเป็นนะ สำหรับเรา จำเป็นตอนที่เรานั่งมามากๆแล้วมันเหนื่อยมันเพลียมันปวดเนื้อขั้นตัวแต่เราก็ลุกเดิน แต่ส่วนมากจะเดินจงกรมก่อนค่อยขึ้นมานั่ง ไม่ค่อยขึ้นมานั่งที่กุฏิแล้วค่อยมันค่อยยาวได้ไงก็กลางคืนก็ ทุ่มหนึ่งก็ขึ้นรีบก่อนจะได้ขึ้นทุ่มหนึ่งนี่ช่วง5 โมงอาบน้ำสรงน้ำเสร็จ5 โมงถึง6 ทุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นช่วงว่างระหว่างนี่ก็เดิน เดินเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พอทุ่มหนึ่งก็ขึ้นไปหาหลวงตา ไปนวดเส้นหลวงตาไป ฟังหลวงตาสนทนาธรรมบ้างอะไรบ้าง แต่ส่วนมากท่านไม่ค่อย ถ้าไม่ใช่ตอนเช้าท่านไม่ค่อยพูดเรื่องธรรมะท่านพูดแต่เรื่อง ไป ตกเบ็ดก็หมานอะไรทั้งหมาน <laughs> สมัยท่านเป็นโยมท่าน นั่นไง ท่านเก่ง เรื่องทำมาหากินเรื่องการเอาตัวรอดนะเนาะ คนโบราณ จะรู้จักเอาตัวรอดได้เอาตัวเองออกจากนั่นได้
มันมีความแตกต่างกัน เยอะไหมครับอาจารย์เรื่องการพัฒนา กรรมฐานระหว่าง คนที่ นั่งอย่างเดียวกับคนที่ จงกรมควบคู่ไปด้วย
มันก็แล้วแต่คนนะถ้าเกิดอย่างเราเอาทุกอย่างเลยนะ ยืนนั่งนอนเดิน เราเอาทุกอย่างเลย ยืนก็คือยืนเวลาเราเดินไปเราก็กำหนดรู้ไปด้วยมันเราก็ทางอยู่ทางจงกรมเลยนะ ก็ยืน ก็มีเพราะบางทีเดินไปเดินไปมันเย็นซ่าลงมาตัวมันก็แข็งเลยมันล็อกเลยมันก็ต้องดูมันให้มันคลายก่อนแล้วค่อยเราเข้าไปมันเกิดปิติไง มันเอาน้ำแข็งแบบ น้ำแข็งเป็นก้อนถังใหญ่แล้ว เทราดหัวเนี่ยมันจะเย็นซ่าเย็นแบบเป็นนาทีนะ ปิติเป็นนาทีเป็นนาทีเลย นาที2 นาทีเราก็ต้องหยุดยืนใช่ไหม แล้วก็เดินต่อตอนมันถ้าเป็นปิติปุ๊บขณะที่เราเดินไปเป็นปิติเกิดขึ้นปุ๊บนี่กำหนดกับปิติเกิดขึ้น พอผ่าน ปิติคลายออกไปปุ๊บจิตมันก็จะละเอียดลงอีกระดับนึงนะ มันทุกครั้งที่เกิดปิตินี้จิตนี่ มันเปลี่ยนตลอดนะแต่เราจะสังเกตออกเรา จะสังเกตเห็นหรือเปล่า มันจะละเอียดลงแบบรู้นะว่ามันละเอียด จิตมันละเอียดลงแล้วก็นุ่มนุ่มนวลพร้อมที่จะใช้การใช้งานพร้อมที่จะมันจิตมันตั้งมั่นนั่นแหละ จิตมันตั้งมั่นเด่นเด่นขึ้นมาปุ๊บมันก็รู้อะไรที่เข้ามาสัมผัสมันก็จะรู้หมดความอยากอย่างที่เรามันเคยเกิดเคยอยากเคยโลภมากเคย กลัวการเสียเปรียบคนกลัวได้เปรียบคนอะไรเงี้ย เราเห็นพวกนี้ปุ๊บเราก็จะได้รู้ ว่าจริงๆมันคือมันไม่ใช่เราหรอกมันจะเห็นออกมาทรงนี้ มันจะเห็นว่าสิ่งทุกสิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่เรา ถ้ามันวกเข้ามาถามว่าเราอยู่ไหนอะไรเงี้ย มันก็จะ เราต้องฝึกไงฝึกมันจะกลับมามันต้องความเคยชินระหว่าง จากเบื้องต้นที่ดูลมนั่นแหละ มีสติอยู่กับลมรู้ลมเข้าลมรู้ความคิดก็กลับมาที่ลม สักหน่อยมันก็จะคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็กลับมาที่ลมแล้ว ระหว่างกลับมาที่ลมเนี่ย มันจะ เกิดเขาเรียกว่าเกิดความเคยชิน ระหว่างการเราทำกลับมาที่ลมกับ ความคิดมันเกิดขึ้นเรากลับมามันจะเป็นความเคยชินต่อไปพอระลึกได้ปุ๊บว่าจะเป็นจิตคิดมันก็จะกลับมาที่ลมรู้สึกตัวที่ลมเลย มันเป็นอัตโนมัติของมันไงแต่คำว่าอัตโนมัติมันมีหลายอย่างนะ อาจจะเป็น นอกๆนี่ก็มีนะบางคนเขาก็ระลึกถึงลมได้ตลอด แต่มันก็แล้วแต่ จริงๆถ้าเป็นอนันต์แต่ ของสมาธิแล้วมันของพระครูบาอาจารย์ท่าน ผู้ท่านภาวนามา ได้ ละเอียดแล้วไง มันถึงจะเห็น ขั้นจิตเห็นจิตพวกนั้นนะ มันไม่ใช่ไม่ขนาดนั้น
ตัวประโยชน์ สูงสุดที่เชื่อมกับกรรมฐานแต่ กรณีของการเดินจงกรมเนี่ย ที่เราเห็นชัดเลยว่ามัน
สติมันแน่นขึ้นมันชัดขึ้นแล้วก็ทุกครั้งมันที่มัน มี เห็น อะไรเห็นกายเห็นปิติที่เห็นที่ปิติมันเกิดแล้วนะถ้าเกิดปิติมันซาบซ่าไป ทุกครั้งจิตมันจะเย็น เย็นและนิ่งนิ่งและละเอียดลงไปอีก เราจะรู้เลยว่าละเอียดลงไปไหม ความละเอียดของมันนี่คล้ายๆว่าเราหายใจเราจะรู้เลยว่า บางทีเราเหมือนไม่หายใจ อยู่อย่างนี้นะเดินไปเดินมาเราขนาดเราดูมันอยู่นะเห็นมันอยู่ มันเหมือนไม่หายใจเลย มัน จะละเอียดมากเลยนะ ละเอียดมากเลยมันจะแบบมันนิ่งเหมือน ดูสภาวะแล้วเหมือนมันอยู่ในฌานสองตลอดนะมันอยู่ในสมาธิแต่มันก็ไม่ได้พอมันไม่ได้ทำมัน ก็เป็นอะไรที่แบบมีแต่ดูสังเกตดูแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรหรอกแต่เบื้องต้นการภาวนามันก็ ขั้นตอนมันก็ต้องมาจากหนึ่งนับหนึ่งใหม่ว่าเริ่มต้นจาก หนึ่งเลยอะไรเงี้ย ก็คือกำหนดดูที่ลมเลย ถึงจะเก่งยังไงก็ให้กลับเริ่มต้นที่ลมเนี่ยเราแนะนำอย่างนี้เพราะว่า มันจะ ถ้ามันอะไรแล้วมันพอเริ่มต้นจากปุ๊บจากลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ปุ๊บเนี่ย ถ้ามันจิตมันละเอียดอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ข้ามไปแป๊บเดียวมันไม่ไปจ้องอยู่นี่หรอกแต่การเริ่มต้นของเรานับหนึ่งมันคือนับตรงนี้ถ้ามันระลึกถ้ามันอย่างครูบาอาจารย์ท่าน ระลึกได้ท่านทำมาเยอะแล้วมันก็สามารถกำหนดเป็นตัวรู้ได้เลย ตัวรู้แปะไปแตะเลยแตะกันกับจุดที่มันนั้น ไปกำหนดแตะกันปั๊บมันก็แล้วก็มันก็เป็น ท่านไปเลยมันก็เป็นระบบของมันไปเองเลย
สำหรับฆราวาสที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านที่คอนโดอย่างเงี้ย ทางจงกรม มันควรจะ ได้สักกี่ก้าวถ้าอยู่บ้าน
ครูบาตอนเดินอยู่ที่บ้านตอนเป็นโยมก็เดิน15 ก้าวเองนะ เดินจาก นี่สิเดินประตูหลังนี่15 ก้าวเองถ้าอยากเดินเยอะก็ต้องเปิดห้องครัวเดินเข้าไปทะลุครัว <laughs> มันตรงกันหมดเลย เดินแต่ไม่ทำหรอกมันไม่ได้เกี่ยวกับ ยาวหรือสั้นหรือกว้างหรือไกลอะไร มันอยู่ที่เราเนี่ย เดินไป2 ก้าวบางทีมันก็ กำหนดรู้แล้วได้แล้วไง บางทีก็เดินไป เดินทั้งวันไม่ได้ไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องยอม คือยอมรับไงว่ามันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้การภาวนาจริงๆ ผลของมันเนี่ยคือการยอมรับเท่านั้นนะ ยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นจะทำมาออกมายังไงก็ช่าง เราจะเหนื่อยเราจะ ทำไม่ได้หรือจะทำได้ถูกใจหรือไม่ถูกใจเนี่ยเราก็ต้องเอาเหมือนเดิมนะเราต้อง ไม่ต้องไปบอกว่าวันนี้ภาวนาไม่ได้เลยอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดเนี่ยไม่ใช่มันจะต้อง ยอมรับ พอมันเกิดขึ้นปุ๊บรู้เลยว่ามันเป็นจากอะไรยังไงอะไรอย่างนี้เราต้องยอมรับมัน เพื่อจะถ้ายอมรับแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วมันยอมรับแล้วมันก็ไม่ปรุงแต่งต่อไปมันก็เปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นแล้วก็กำหนดรู้เรื่องอื่นไปอีก ที่ว่ารู้นี่ไม่ใช่ไปตามรู้นะ คือรู้ว่ามันจะเข้ามาหาใจเราหามาหาฐานเรานี่ เราต้องรู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมันเข้ามาจะเข้ามาแล้วเราก็ นั่นคือการรู้ทันเบื้องต้นมันจะรู้อย่างนั้นก่อน อยู่ไหนมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละภาวนาอยู่ไหนก็เหมือนเดิมทำอะไรก็เหมือนเดิมนั่นแหละภาวนา ยิ่งภาวนายิ่งเป็นออโต้ยิ่งเป็นอัตโนมัติแล้วมันยิ่งจะ ไม่แสดงอาการอะไรว่าให้เราเป็นกังวลเลยมันจะทำของมันเอง เป็นของมันเอง
ฆราวาสที่อยู่บ้านอยู่คอนโดพระอาจารย์ ในแต่ละวันที่จะต้องนั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ย สัดส่วนควรจะเป็นประมาณเท่าไหร่เดินจงกรมสักกี่นาที
มันก็อยู่ที่งานนะถ้าเกิดพูดคนที่ว่าไม่มีงานทำไม่มีอะไรทำเลย ธรรมดาเนี่ย พอ กินข้าวเสร็จแล้วก็มันไม่เหมือนในชีวิตของอย่างพวกเราว่าคนอยู่ในคอนโดมันจะทำยังไง ก็มันแล้วแต่คนที่จะจัดสรรเวลาของตัวเองไง ต้องจัดเวลาตัวเองให้ถูกว่าวันหนึ่งเราเคยเดินเราว่างกี่ชั่วโมงเราเดินได้กี่ชั่วโมง เราต้องกำหนดขึ้นมาเองแล้วกำหนดแล้วก็เราพยายามทำตามที่เรากำหนดไว้ กำหนดที่จะทำเดินชั่วโมงหนึ่งแล้วก็พยายามให้ได้ชั่วโมงหนึ่งใหม่ๆเราจะต้องกำหนดอย่างนั้นเลยนะ ต้องกำหนดให้มันนะใจมันทำไปเองเป็นทำไปเองแล้วเป็นไปเองไม่ได้นะเราต้องกำหนดมัน กำหนดรู้ก่อนกำหนดลงไปเลยไม่ต้องกลัวมันหลงหรอก มันหลงมาอยู่แล้วกำหนดรู้ไปเลยกำหนดรู้เลยลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ มันไม่ใช่การเพ่งนะ ใหม่ๆใหม่ๆก็จะเพ่งแล้วไม่เพ่งก็ไม่ชัดเจนนะ เราบอกว่า คำว่าเพ่งไม่เพ่งนี่มัน บางคนก็ได้เพราะเพ่งนะบางคนก็ได้เพราะคือเฉยๆดูแบบ50-50อะไรดูไม่ได้เต็มร้อย ตอนใหม่ๆก็จะดูก่อนเข้าออกเข้าออกพอมันหยุดคิดได้แล้วเรื่องอย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรเยอะแยะแล้วพอหยุดคิดได้มันก็คือ หยุดความปรุงแต่งมาได้ มันหยุดได้อยู่นะแต่เราไม่มีสติรู้ทันมันเฉยๆว่ามันหยุดได้ตอนไหน อย่างหลวงตาท่านพูดว่าหยุดได้ตอนนอนหลับเราก็มันก็นอนหลับมันก็หยุดจริงๆนะ แต่เราไม่เข้าไปรู้มันเฉยๆว่ามันหยุดตอนไหนอะไรอย่างนี้เราไม่รู้อาการของมัน พฤติการของความรู้สึกตรงนี้เราไม่ทันมันไงแต่จริงๆมันทำหน้าที่ของมันอยู่แล้วคือทั้งหยุดทั้งไปทั้งเวลาพักผ่อนมันก็มีอยู่แล้วของมันถ้าไม่หยุดมันก็เป็นบ้าอย่างหลวงตาว่าขึ้นเสาไฟฟ้าไปนะ <laughs> เพราะมันไม่หยุด เสียมเขาอีก ก็ธรรมดานี่แหละเราสะดวกเวลาไหนเราก็เวลานี้มัน อยู่ที่การ ทำตัวอยู่ไหมที่ว่าอยู่บ้านอยู่ทางโยกรมที่เราจะนั่งดูทีวีดูอะไรเวลานั้นเราไป พัฒนาจิตตรงนี้ไหมมันก็แล้วแต่จะคิดไง แต่ถ้าคนมันมีนิสัยมีอุปนิสัยอยู่แล้วมันเป็นไปเองนะแค่ได้ยินพระสวดพระเทศได้ยิน ธรรมะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หน่อยจิตมันลงวาบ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 เลยนะมันไม่ทื่อแข็งกระด้างที่แบบต้านอยู่นะมันไม่ใช่นะมัน ถ้าเราอยากจะ วางหมายถึงว่าเราจะต้องทำยังไงยังไงเราต้องกะเวลาของเราเอง ว่าวันหนึ่งเราเลิกงานไปถึงกี่โมงแล้วเราสะดวกเวลาไหนเรา ต้องทำอะไรถ้าเราไม่ทำนี่เราทำนี่ได้ไหมมันต้องวางแผนอย่างละเอียดอย่างนั้นนะหลังจาก กินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยข้าวเย็นเสร็จเราจะนั่งภาวนาก็เราจะเดินจงกรมก่อนหรือนั่งภาวนาก่อนก็แล้วแต่เราทำได้ แต่ถ้าเดินจงกรมก่อนมันจะนั่งได้นานพอกล้ามเนื้อมันคลายแล้วไง จะไปนั่งมันก็ เส้นเลือดมันก็ไม่ขัดข้องครูบาส่วนมากครูบาก็จะเดิน ก่อนเดินเดินก่อนเดิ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 นสักชั่วโมง เดินให้มันเพลียๆมันล้าๆแล้วมันไปนั่งนั่ง นั่งก็ปล่อยเลย กำหนดไปที่ลมเข้าลมเข้าลมออกแล้วก็ปล่อยเลย ไม่ได้ปล่อยลมนะปล่อยแบบ ปล่อยอารมณ์ จะมีปล่อยอารมณ์มันก็จะนิ่งเรียบลงเรียบลงละเอียดลงเพราะว่าจิตเราตอนที่เราฝึกเดินนะมันเดินชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันจิตมันไม่ค่อยเสียสายแล้วมันเป็นสมาธิมาแล้วบ้างแล้วนะ เป็นปิติสมาธิมันที่บ้างแล้ว เราก็มานั่งพบกัน บางทีมันก็รวมไปเลยลงไปเลยแล้วค่อยถอนออกมาก็มัน ปกติธรรมดานี่แหละแต่ของครูบามันไม่อยู่นานไม่เหมือนครูบาอาจารย์ของครูบาอาจารย์ อยู่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงของครูบานี่15 นาทีนี่นานแล้ว15 นาที20 นาทีนี่นานๆจะมีชั่วโมง2 ชั่วโมงนาทีมันก็ไม่เหมือนกันทุกคนนะคนที่เรามันความจำสั้นอย่าลืมว่าถ้าเกิดมันลงไป ที่ไหนแล้วมันลงไปแล้วก็ให้จำร่องรอยที่มันลงอาการที่มันลงจำให้มันได้ นั่นคือจุดพลิกของการภาวนา จำอารมณ์ที่เข้าที่ออกให้มันได้ของตัวเองนะมันไม่ต่างกันหรอก ทำสมาธิ ถ้ามีอารมณ์ตรงนั้น จะจำอารมณ์ตรงนั้นได้ก็เข้าได้ง่ายเลย จะเข้าจะออกก็จะ ใหม่มันก็มันยากอยู่แต่ว่าพอสุดท้ายมัน กำหนดปั๊บมันก็ลงกำหนดปั๊บก็รู้ปั๊บได้ปั๊บเลยใหม่ๆก็ต้องกำหนด แต่ถ้าเกิดอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้ภาวนาแล้วนะ ท่านอยู่เฉยๆมันก็เป็นสมาธิของท่านเอง สังเกตไหม ครูบาอาจารย์นั่งอยู่เฉยๆมีคนไม่ให้เหยียบหัวบ้างเอามือแตะหัวบ้างท่านแตะท่านก็ไม่ได้มีอะไรนะท่านก็แตะท่านให้กำลังใจเฉยๆนะท่านไม่ได้ทำอะไร เราไปแตะไปใกล้ท่านยังมีอาการรับรู้นะใช่ไหมฐานอ้างอิงว่า สมาธิของครูบาอาจารย์ไม่ค่อยได้ไม่ได้ทำหรอก มันเกิดขึ้นมันเป็นแล้วมันเป็นเอง